โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมในช่อง JPlay เอ็กซ์ ไนน์ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการอัปเดตกิจกรรม Free Fire อีกแล้วนะครับมาดูว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับในอนาคตข้างหน้าที่กำลังจะมาถึงนะครับผมแล้วก็ขอบอกไว้เลยนะครับว่าถ้าเกิดว่ากิจกรรมเหล่านี้เข้าไทยนะครับเป็นอะไรที่แบบน่าเติมมากๆเลยนะครับทุกคนอ่าแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่อง JPlay เอ็กซ์ ไนน์ ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับตอนนี้เราเดินทางมาถึง หนึ่งพัน Subscriber แล้วนะครับทุกคนเออขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับก็พุ่งทะยานสู่ สองพัน Subscriber นะครับผมเราจะไปพร้อมๆกันนะครับผมเฮ้ยถ่ายคลิปอยู่อย่าเพิ่งดี <laughs> ใครวะส่วนใครที่อยากจะได้เพจ Free Fire แล้วก็บัตร Garena นะครับผมก็อย่าลืมฟังรายละเอียดท้ายคลิปนะครับผมอ่าโอเคพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคน let's go สำหรับเซิร์ฟนอกนะครับผมตอนนี้มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับตู้สุ่ม diamond นะครับผมลุ้นรับ diamond สูงสุดถึง หมื่น diamond นะครับผมนี่เลยนะครับผมเออเป็นตู้สุ่มใน Lucky Royale นะครับผมบอกเลยว่ามีของจริงๆเพียบเลยนะครับแม้ทั้ง skin ปืนในตำนานต่างๆนะครับผมบอกเลยว่าเฟี้ยวมากเลยนะครับผมสำหรับตู้สุ่ม diamond นะครับที่ทุกคนเรียกร้องนะครับผมตอนนี้เดินทางเข้ามาที่เซิร์ฟนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเซิร์ฟไทยก็อีกไม่นานนะครับก็จะเข้ามานะครับสมมติว่าเรามีสัก หนึ่งพัน เพชรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วเราสุ่มได้ หมื่น เพชรเนี่ยเป็นอะไรที่แบบโคตรคุ้มเลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าเฟี้ยวจริงๆสำหรับตู้สุ่ม diamond นะครับผมอ่าก็รอดูนะครับสำหรับเซิร์ฟไทยอีกไม่นานในเซิร์ฟต่างประเทศก็ทยอยเข้ามาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับผมรอแค่เซิร์ฟไทยนำเข้ามาสำหรับชุดเซตที่มากับโครโนนะครับหรือ ซี อาร์ เซเว่น นะครับสำหรับแฟชั่นนี้ของผู้ชายนะครับบอกเลยว่าจะมาในตู้ในลักษณะประมาณนี้เลยนะครับบอกเลยว่าสวยมากเลยนะครับผมอ่าก็มาในเซิร์ฟนอกแล้วนะครับเซิร์ฟไทยก็อีกไม่นานนะครับรอนิดเดียวนะครับเร็วๆนี้แหละนะครับผมอ่าก็บอกเลยว่าเฟี้ยวมากเลยนะครับจะมาเป็นตู้สุ่มแบบนี้เลยนะครับก็คือเลือกอ่าสิ่งที่เราไม่ต้องการออกไปสองชิ้นนะครับผมอ่าอ่าแล้วก็สุ่มได้เลยนะครับผมก็ครั้งแรกเนี่ยน่าจะเก้า diamond หรือเปล่านะครับสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับผมก็ครั้งที่สองก็จะเพิ่ม diamond ขึ้นไปนะครับเนี่ยครับสำหรับทรงผมบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับทรงผมนี้ถ้าเกิดว่าเข้ามาก็จะเป็นทรงผมที่น่าจะฮิตกันอีกหนึ่งทรงผมเลยนะครับสำหรับชุดเซตที่มากับโครโนนะครับเป็นชุดของผู้ชายนะตอนนี้ชุดของผู้หญิงก็แจกฟรีแล้วนะครับสำหรับในเซิร์ฟไทยนะครับผมก็ลองไปเล่นกิจกรรมกันดูนะครับผมทุกคนแต่เรายังไม่รู้นะครับว่าเซิร์ฟไทยจะมาเป็นกิจกรรมแบบนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันมีบางเซิร์ฟนะครับผมที่มันไม่ได้เข้ามาเป็นกิจกรรมแบบนี้นะครับมันจะมีบางเซิร์ฟที่เข้ามาเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในลักษณะประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับนี่ครับผมสำหรับบางเซิร์ฟก็จะมาในลักษณะประมาณนี้เลยนะครับจะเป็นกิจกรรมแบบนี้เลยนะครับสำหรับบางเซิร์ฟนะครับผมมีหมัดน้ำแข็งด้วยเออนะครับผมถ้าเกิดว่าเซิร์ฟไทยมาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะอ่าเราจะได้ลุ้นรับหมัดน้ำแข็งด้วยนะครับผมมาสำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับก็คือกิจกรรมสุ่มชุดสาวญี่ปุ่นนะครับแบบอ่านักฆ่านะครับนักฆ่าสาวญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าเฟี้ยวมากเลยนะครับอ่าก็จะมีชุดแฟชั่นนะครับเก่าๆเข้ามาให้เราได้สุ่มกันด้วยนะครับแล้วก็ของรางวัลใหญ่ก็คือแฟชั่นชุดสาวญี่ปุ่นนักฆ่านั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นรางวัลทั้งหมดนะครับที่มีในการสุ่มในกรรมนี้นะครับผมอ่าสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับผมวันที่สิบเก้าธันวาเอาตัวรอดท้าอนาคตนะครับผมก็อย่าลืม login เข้าเกมรับไอเทมเต็มเป๋านะครับวันที่สิบเก้านะครับผมอ่า login เข้าเกมรับฟรีไปเลยบัตรสร้างห้องหนึ่งใบนะครับผมโอ้โหแล้วก็เอาตัวรอดครบหกสิบนาทีรับไปเลยการ์ดอัพเวลทองนะครับจำนวนหนึ่งใบโอ้โห แล้วก็เอาตัวรอดครบหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีรับฟรีไปเลยบัตรสร้างห้องนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าเฟี้ยวมากๆเลยนะครับผมแต่แค่วันที่สิบเก้าธันวาคมวันเดียวเท่านั้นนะครับผมอ่าก็อย่าลืมกันล็อกอินเข้ามานะครับผมอ่าแล้วก็สำหรับอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมรับกระเป๋าฟรีนะครับแบบนี้ไปเลยถาวรนะครับผมทุกคนสะสมนะครับผมโทเค็นนี้เลยนะครับเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าจากกล่องศพนะครับผมก็คือเราฆ่าศัตรูแล้วเราเก็บโทเค็นนี้นะครับจากกล่องศพนะครับผมอ่านำมาแลกไอเทมต่างๆได้เลยนะครับผมมาไม่ว่าจะเป็นแผนที่เสบียงนะครับผมแล้วก็ตั๋วสุ่ม skin ปืนนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญรางวัลใหญ่คือยี่สิบห้าชิ้นนะครับผมรับไปเลย skin กระเป๋านะครับผมโครโนนะบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับกิจกรรมเริ่มวันที่ยี่สิบธันวาคมถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาคมนะครับแล้วก็สำหรับ skin มีดหัวตัดนะครับผม skin ที่มากับโครโนนะครับผมก็รอรับได้เลยนะเพียงแค่เราล็อกอินครบห้าวันนะครับรับไปเลย skin มีดหัวตัดฟรีไปเลยนะครับหนึ่งชิ้นนะครับบอกเลยว่าสวยมากเลยนะครับผมโอเคส่วนเซิร์ฟนอกนะครับผมมันจะมีไอเทมลักษณะคล้ายกันกับเมื่อกี้เลยนะครับเป็นไอเทมแบบนี้ครับผมสะสมครบสิบชิ้นนะครับรับฟรีไปเลยนะครับผม skin เอ็ม พี ไฟว์ นะครับผมแบบนี้เลยโครโนสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเป็น skin เอ็ม พี ไฟว์ ที่เป็นสีม่วงแบบนี้เลยสวยมากเลยแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ที่ปลายปืนด้วยนะครับผมทุกคนบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการอัปเดตกิจกรรม
โอเคครับ
Free Fire นะครับผมที่บอกเลยครับว่ามีแต่ของเจ๋งๆทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะตู้สุ่มเพชรนะครับผมลุ้นรับเพชรสูงสุดถึง หมื่น เพชรนะครับบอกเลยว่าโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยนะครับถ้าเกิดว่าเข้าไทยเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนต้องสุ่มอย่างแน่นอนนะครับทุกคนอ่ะก็ก่อนที่จะจากกันไปนะครับเรามาฟังกิจกรรมการรับเพชรจากช่องของผมนะครับผมอ่าเรามาดูว่าต้องทำยังไงนะครับผมอ่าสำหรับการแจกเพชรในช่องผมนะครับผมจะมาทำคลิปแจกเพชรเพื่อฉลอง หนึ่งพัน Subscriber นะครับผมอ่าก็กดติดตามไว้ถ้าเกิดว่าผมลงคลิปแจกเพชรนะครับผมฉลอง หนึ่งพัน sub ก็จะได้ไม่พลาดคลิปแล้วก็อาจจะเป็นเม้นแรกนะครับผมอ่ากดติดตามไว้แล้วกันนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่อง JPlay เอ็กซ์ ไนน์ ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม